ขยายรั้วน้องหมาออกมาอีก10 เมตรค่ะ น้องหมาก็เลยมีที่วิ่งเล่น อันนี้ถ่ายด้านหลังค่ะ น้องหมาวิ่งเล่นสบายเลยค่ะ เจ้าปุกปุยมาแต่น้อง ไม่ชอบใจจ้ะเจ้าปุกปุยมา อยู่ข้างนอกเจ้าปุกปุยอ่ะอยู่ในรั้วไม่ได้หรอกเดี๋ยวเกน้อง รั้วฟางค่ะทั้งหมด ความยาวของรั้ว20 เมตร ตั้งแต่หน้ามาจนท้ายเนี่ย20 เมตรค่ะ อันนี้ข้างท้ายค่ะน้องก็เลยชอบอยู่ด้านท้ายเย็นดีค่ะ ด้านข้าง20 เมตร ด้านหน้ากับด้านท้าย10 เมตรมาประกบกันแล้วก็ฟางค่ะ น้องก็เลยวิ่งเล่นกันสบายเลยตอนนี้มีหญ้าเขียวๆมีหญ้าเขียวๆวิ่งเล่นค่ะ โอ้ยเย็นสบาย สวัสดีนะคะเพื่อนๆ